นี่แหละคะไปปลูกเพิงแล้วก็ไปขายของ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการบดบังทัศนียภาพของตลาดเทศบาลนะคะแล้วก็ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้แน่นอนว่าสุ่มเสี่ยงต่ออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้สัญจรได้ทุกเมื่อค่ะ นี่แหละค่ะบริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำยมอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าช่วงก่อนขึ้นสะพานด้านซ้ายมือนะคะซึ่งเป็นตลาดเทศบาลตำบลสามงามจะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเข้าไปยึดพื้นที่ทางหลวงทำการปลูกสร้างเพิงพักชั่วคราวขายของกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะเป็นระยะทางยาวประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
การปลูกสร้างเพิงพักให้ชาวบ้านมาขายของถือว่าเป็นการบุกรุกที่ของแขวงการทางพิจิตรนะคะรวมทั้งยังไปบดบังทัศนียภาพของตลาดสดสามงามด้วยที่สำคัญในจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาสัญจรไปมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์ต่างๆแล้วมาจอดซื้อของบนก่อนขึ้นสะพานก็ยิ่งสร้างความเสี่ยงให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะเพราะว่าเป็นอันตรายอย่างมากซึ่งนอกจากจะตรงรถที่จะขึ้นสะพานแล้วนะคะเขาก็บอกว่ายังมีจุดอื่นๆที่
อืม อ่า
กินทางยาวไปมากกว่านั้นอีกนะคะ
อ่า ใช่ค่ะเมื่อสอบถามชาวบ้านนะคะก็ได้ความว่ากลุ่มแม่ค้าดังกล่าวค่ะขอย้ายขึ้นมาขายของชั่วคราวในช่วงปีน้ำท่วมที่ผ่านมานะคะแต่เมื่อน้ำลดลงแล้วกลับไม่ยอมย้ายกลับไปที่เดิม
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ที่ทางเทศบาลจัดไว้ให้ทำให้สุ่มเสี่ยงเกิดอันตรายนะคะชาวบ้านต้องการให้ผู้ที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานส่วนกลางเนี่ยโดยเฉพาะแขวงการทางพิจิตรรวมไปถึงเทศบาลตำบลสามงามเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะเข้าไปช่วยปรับเปลี่ยนจุดอันตรายให้กลับมาสวยงามเหมือนเช่นเคยจะได้ไม่ต้องสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินที่อาจจะเกิดจากอันตรายจากการสัญจรบริเวณนี้ค่ะ
ค่ะ คงต้องขอความร่วมมือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะที่อยู่ในละแวกนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่มีพื้นที่ให้คุณไปขายนะคะเขามีพื้นที่ให้คุณไปขายแล้ว
ค่ะ ค่ะ